เริ่ม เอาขาต่อด้วยลูก เดินต่อขาถอยหลังนะคะ จะกางแขนก็ได้ หรือว่าจะหุบแขนก็ได้
อย่างนี้มันลกอ่ะ
อย่าให้ตก อย่าให้ตก เห็นไหมอย่าให้ตก
ครูครับปลาวอนตกไปแล้ว
ตกเหวไปแล้วหนึ่ง
ตกเหวแล้วหนึ่งพี่ก็ตกเหวไปแล้วหนึ่ง
เก่งมาก เห็นไหม น้ำมนต์กับโบอิงเก่งมาก เดินต่อขาได้ไก่ทองเก่งมาก กล้องเก่งมาก นี่ข้างหน้านี่จะไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะ การเดินเนี่ยลูก